สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เต็มอยู่ที่อำเภอศรีสงครามนะคะ อยู่ที่ลานจอดรถสถานีตำรวจศรีสงครามนะคะ วันนี้พี่เต็มมา มาทำอะไรก่อน <laughs> หลายคนก็คงจะรู้ดีว่าพี่เต็มนะคะ ทำงานอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็จบ อ่าครูมานะคะ แต่ไม่ได้เป็นครูนะคะ วันนี้นะคะพี่เต็มมาตามหาความฝันเนาะ ส่วนเรื่องว่าจะประสบความสำเร็จก็อยู่อีก อ่าทีหนึ่งว่า จะผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะคะ เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ ฝากเอาผู้ติดตามทุกคนนะคะ อย่าคาดหวังอะไรในตัวพี่เต็มเยอะนะคะ ตอนมาพี่เต็มมาทางนครพนมนะคะ ตอนกลับพี่เต็มจะกลับทางสกลนครนะคะ เพราะว่าพี่เต็มอยู่อ่า บ้านอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมนะคะ มันจะ ใกล้สกลกว่า ใกล้สกลกว่ามามาทางใกล้สกลกว่านครพนมนะคะ พี่เต็มจะกลับสกลแล้วก็กลับธาตุพนมน่าจะ ใกล้กว่านะคะ เมื่อเช้านี้พี่เต็มเดินทางมาด้วยระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร เดินทางจากบ้านเวลาตีห้าตรงออกจากบ้านนะคะ พี่เต็มมาถึงนี่ อ่า หกโมงแปดสิบห้านะคะ อ่าตีเป็นเจ็ด เจ็ดโมงเจ็ดนาฬิกาไปเลย ก็แล้วกันเนาะวันนี้พี่เต็มจะตอนนี้พี่เต็มจะกลับทางสกลนครนะคะ ไปดูกันว่าพี่เต็มจะหลงทางไหมไปกันค่ะกลับกลับบ้านกับพี่เต็ม <laughs> ไปกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่เต็มก็ทำการสอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้บรรยากาศเนอกรถก็ทยอยออกกลับกันหมดแล้วนะคะ นี่สถานี ตำรวจภูธรศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะคะ แต่สำหรับพี่เต็มแล้วนะคะ มาถึงศรีสงครามเหมือนหลุดออกมาอีกโลกหนึ่ง มีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่จังหวัดนครพนมแล้วนะคะ เพราะว่ามันไกลจากบ้านพี่เต็มมากไกลจากนครพนมไกลจากอาธาตุพนมมากเลยนะคะ บ้านปากอู เอาจังใดดี ท่าแร่อากาศอำนวยอ๋อออกไปนี่อากาศอำนวยอ๋อ ตรงไปท่าแร่ ไปนี่มันสิ มา ถ้าเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวเออเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายพะนะพี่น้องเลี้ยวซ้ายจะไปอากาศอำนวยพี่เต็มบอกเคยมาได้นี่ ไม่เคยมานะคะเพราะว่ามาถึงศรีสงครามแล้วจะใกล้สกลนครนะคะจะใกล้สกลนครกว่าตัวอำเภอเมืองนครพนมนะคะ และก็คิดว่าถนนน่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้พี่เต็มมาเขาทำถนนยังไม่เสร็จนะคะเส้นจากอ่า แยกไป บึงกาฬ เข้ามาสู่ตัวเมืองศรีสงครามนะคะตัวอำเภอศรีสงคราม ซึ่งถนนทำให้รถวิ่งเพียงแค่ อ่าช่องพอดีกับรถห่างข้างละไม่ถึงแขน พี่เต็มก็เกือบเอาอัน กวยคอมไปน้ำฟ้าวมือเช้าเนี่ย ฟ้าวแหง โอ้โอ้โอ้ น่าจะดีกว่านะคะ เขาบอกว่ามาเส้นนี้จะไปถึงท่าแร่แล้วก็เข้าสู่สกลนครเลยนะคะ เฮาอย่าแล่นเร็วเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่จักทาง อันนี้เอาจังใดน้ออันนี้เอาจังใดดี โน กับความฮักเฮา ขณะเดินทางนะคะเดี๋ยวพี่เต็มจะร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ไปสอบ ห้วยโคน ไปสอบ ว่าได้ อันข้อส่งข้อสอบอะไรไม่ได้อยู่ในสมองเลยนะคะ จักเพลงอย่างแววมาในหูเต็มอยู่ จักบังไฟแสนบ่จักอัน ผู้ยอดรวยจักอัน เอียงเต็มในหัวอยู่ จักอันหินสามวานจักเอียง โอ้ยถนนมันปิดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อมันจะกล้องมันจะสายวืบวับวับจักหน่อยเด้อ แต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ มันบ่มีอัน อ้า บาดเฮา จะแซงผัดเหยียบรถ มันหัดตั้งเป็น คืออะไรไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ รถที่แบบวิ่งช้ากว่าเราแล้วเราต้องการที่จะแซงพอเราจะแซงแล้วเหยียบแข่งคืออหย่างพี่น้อง ว่าให้พี่เต็มฟังเนี่ยมันมันคืออหย่างนะคะเพราะว่าพี่เต็มนี่เดินทางบ่อยนะคะไปนั่นไปนี่เนาะไปบ่อยค่ะนะ แล้วเราก็ไม่มีคนขับรถให้เราขับเองตลอดนะคะ คือเจอหลายเหตุการณ์ในท้องถนน ที่แบบเจอแล้ว ไม่เข้าใจ เนาะ ก็คือว่าแล้ววะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนเนาะระมัดระวังด้วยนะคะเขาบอกมาโซนเฮาเขาไปโซนเขาเขาเขาบอกไปโซนเขาเขาก็มาโซนเฮา เด้อ เหมือนเมื่อเช้านี้นะคะพี่เต็มวิ่งมาเนาะอัน น้องหมาสองตัวสีขาว เพิ่นไล่แล่นหยอกกันหะนะหยอกกันออกมาผู้จากในบ้านจากอันในในเฮือน จากบ้าน ออกมา ตัวหนึ่งวิดหนารถพี่เต็มไปปุ๊บไป อีกตัวหนึ่งพี่เต็มบีบแต่ใส่มันก็เลยแล่นลบคืนอุ้ยเสียวมากเลยนะคะพี่เต็มเคยชนแล้วชนหมานะคะไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มเด้อชนหมานี่ชนก็จะว่าชนนิดเดียวแต่ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล พี่น้องเอ้ย เคมหมานี่ล่ะเคมหมานี่โอ้เบิดหลายเด้อ เคมหมาซนซนรถซนหมาบอกมันเคมหมา เคมรถชนหมาชนน้องหมา ซนนิดเดียว รถนี่พังเบิด มันก็ไม่ใช่เชว่าพังจนแบบอันนี้หรอกแต่ว่ามัน มันเป็นแบบตรงนี้ก็เสียหายตรงนี้ก็เสียหายเสียหายแบบว่ามันก็อยู่ไม่อยู่ในสภาพเดิมเราก็ต้องพอไปเคลมเราก็ต้องเคลมทุกจุด ที่มันสึกหรอนะพี่น้องถามว่ามันยังใช้ได้ไหมมันยังอันนี้ได้ไหมมันก็อันนี้แหละแต่ว่ามันก็ได้รับความสึกหรอเราก็ต้องเคลมนะพอไปเคลมเราก็จะเปลี่ยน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  ค่ะได้รับความเสียหายเนาะถามว่ามันบ่คุ้มเคลมยังไงนะคะเพราะว่าเวลาเราจ่ายประกันเนาะประกันก็จริงแต่ว่าเวลาเราจ่ายประกันเวลาเคลมก็ใช้ประกันใช้เงินประกันที่เราจ่ายนะเวลาต่อปีต่อมานะ ดอกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรยอดที่เราต้องจ่ายมันจะไม่ลดนะคะแต่ถ้าเขาไม่เคลมเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะสำหรับสำหรับพี่เต็มเนาะประสบการณ์จากที่พี่เต็มต่อประกันมาแล้วสี่ปีนะคะ เอาเอาบัดนี้ ไปไปทางไหนเอาไปตรงไปเสย แม่นบ่ บ่ชินทางบ่จักทางบ่แม่นบ่ชินท ลัดป่าลัดดงไปเลยเดี๋ยวนี้ สอดใส่เด้อบัดนี้เด้อ ถนนเส้นนี้ไม่รู้มันจะไปไหนน่ะ อะไรเนี่ย อำเภอ ศรีสงครามยังเป็นอำเภอศรีสงครามอยู่ นะคะ ไม่ใช่มันเลี้ยว ขวาเหรอ อ๋อนี่เดชสกลนครห้าสิบหกกิโล สกลนครห้าสิบหกกิโล จากสกลนครกลับบ้าน ประมาณ อ่าไม่เกินเจ็ดสิบกิโล ก็ไม่ไกลนะไม่ไกล ถนนมันดีมันก็น่าจะถึงเร็วกว่านะคะ ถนนมัน สองเลนแต่ว่ามันกะ วิ่งได้ง่ายกว่าเนาะ ลัดป่าลัดดงโอ้ย ได้ได้บัดนี้ ถนนคือลัดป่าลัดดงเนาะบัดนี้เนาะ น้ำมันสิฮอตอยู่บ่เนี่ย น้ำมันสิฮอตใส่คือบ่เติมเนี่ยโอ้ยฮอตอยู่ฮอตเมืองสกลพุ่นละ ละฮอตเมืองสกลละเบอ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ อ่าวันจันทร์พี่เต็มก็หยุดอีกนะคะวันจันทร์ก็หยุดเหมือนกัน หยุดชดเชยเนาะวันรัฐธรรมนูญ เฮ้ย พูดถึงการไปสอบเนาะ พี่เต็มจะพูดให้ฟังนะคะหลายคน ที่กำลังตามหาฝันอยู่นะคะใครที่ ยังไม่ได้ทำงานเนาะน้องๆที่จบออกมาใหม่ๆนะคะที่อ่ายังไม่ได้ทำงานนะคะใช้เวลาในการที่ยังไม่ได้ทำงานนี่อ่านหนังสือเด้ออีล่าคำแพง อ่านหนังสือไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องน้อยใจ ว่าอ่าไม่มีงานทำตกงานนี้เนี่ย เอามุ่งทางนี้เลยนะคะอ่านหนังสือ อดเอาทนเอานะคะ อดเอาทนเอาเพราะว่าพี่เต็มเคยผ่านจุดนั้นมาจุดที่ ไม่มีงานแล้วอยากมีงานแต่พอเรามีงานประจำแล้วนะคะ เราก็เริ่มแบบหาภาระให้ตัวเองเนาะอยากได้รถได้บ้านได้นู่นได้นี่มันก็เป็นภาระนะพอมันเป็นภาระแล้วนะคะ เราจะลาออกจากงานประจำไปนอนอ่านหนังสือมันก็ทำไม่ได้นะคะ <laughs> น้องๆที่อ่ายังไม่มีภาระอะไรเนาะจบออกมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย กะอ่านหนังสือใช้งบพ้องบแม้ ไปสอบ ซะ เด้อ อีล่าคำลอยทั้งหลายแหล่ นะคะ เพราะว่า อันนี้มันคือความจริงนะคะ แต่ถ้าหนูมาทำงานแล้วหนูจะไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือแม้กระทั่งเวลาจะไปสอบนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานบริษัทเนาะแต่พี่เต็มทำงานโรงเรียนทำงานในหน่วยงานของรัฐนะคะ ก็จะหยุดตาม วันเสาร์อาทิตย์ ตามวันนักขัตฤกษ์เขาก็มีเวลาอยู่ แต่ว่าเราจะอ่านเต็มที่มันก็บ่ได้อีกเขามีงานนะ มีงานประจำอยู่นะคะ แต่ก็จะพยายามนะคะ ตอนแรกๆนะพี่เต็มจบออกมาก็ ไม่ไปสอบ ไม่ไปสอบอยากทำงานคืออยากทำงาน มันมันความคิดนะตอนนั้นมันไม่มีคนแนะนำมันไม่มีคน อ่า ชี้แนวทางนะคะเอาเองเพราะซึ่ง พี่เต็มก็เป็น อ่า ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ ที่มุ่งทางด้านการศึกษานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ได้พูดอ่าอันนี้คนอื่นเนาะซึ่งอ่าญาติพี่น้องของพี่เต็มนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนที่เรียนจบ ถึงปริญญานะคะก็จะจบมสามมหกเป็นสินะ แต่เราผัด ถามว่าพี่เต็มเรียนเก่งพี่เต็มไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งเด้อแต่ว่า พี่เต็มอ่า อยากเรียนมักเรียนมักไปมักไปเรียนชอบไปเรียนมากกว่าชอบมากกว่าการที่จะไปทำงานใช้แรงงานนะ ว่าง่ายๆกะ ชอบความสบายนั่นแหละทุกคนชอบอยู่แล้วเลยชอบความสบายเนาะแต่ว่า เวลาการใช้ชีวิตเวลาอันนี้ทำงานอะไรมันมันจะไม่เหมือนกันนะพี่น้องจ้ะ สกลนครห้าสิบกิโลเมตรนะคะเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวถึงซอดอันสกลนคร พี่เตรียมจะ อ่า พี่เตรียมจะ อัปเดตให้ดูอีกเนาะพี่เตรียมจะ อันนี้ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าพี่เต็มถึงสกลนครแล้วเด้อหลงหรือบ่หลงนะใดก็จะพูดให้ฟังนะคะ ตอนนี้พี่เต็มก็ถึงท่าแร่แล้วนะคะ ไฟแดงไฟเขียวบ่ทันเลยพี่น้อง เพราะว่ามันไม่ทันอยู่แล้วนี่คันนี้กับบ่ทัน สกลนคร อันนี้บ้านท่าแร่ เดี๋ยว ถ้าคืน ถ้าไปนี่ไปนครพนม พี่เตรียมจะกลับสกลนคร ไปสกลนครแล้วก็กลับธาตุพนม ถ้าไปนครพนม นครพนม กลับไป ธาตุกับไก่อีกคือเก่าเจ็ดสิบโล ไม่ต่างกัน ตอนนี้เวลา อืม เบาเพลงภูเขากระปุก มือแรงหมอลำอีสานนครศรีได้ ใครจะพาไปจวด เอาไปแล้วไหม ไปแล้วไหม เออ นี่ อันนี้คือตำบลท่าแร่นะคะ ท่าแร่เข้าสกลนครกลับกลับกลับไป ทางผม ตอนนี้พี่เต็มก็มุ่งเข้าสู่สกลนครแล้วนะคะ ท่าแร่นี่ก็มีที่ให้ อ่าถ่ายรูปเช็คอินเยอะแยะเลยนะคะพี่น้องจ๋า เด้อแต่ว่า วันนี้เหรอ พี่เต็มอยากกลับ <laughs> คือจะไม่ได้แวะหรอกนะคะ อยากเมื่อพักผ่อน เพราะว่าเมื่อย เขาจะมีงานแห่ดาวนะคะวันที่ยี่สิบห้า นี้นะคะ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวพี่เต็มจะพามา ชม ก็แล้วกันเนาะ โอเคพี่เต็มเห็นปั๊มน้ำมันข้างหน้านะคะเดี๋ยวพี่เต็มจะแวะ อ่าเข้าห้องน้ำ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตึงตึงตะดึงตึงตึง พระธาตุภูเพ็ง ตอนนี้นะคะพี่เต็มก็ ถึงตลาดบายพาสสกลนครแล้วนะคะนี่ พี่เต็มสิพาลงไปยางตลาดจังหน่อยเนาะปะ
เอาเลยครับ
อืมคักแท้เลย
มีซื้อแนวเลยครับ เอาแม้ซื้ออันนี้แถมนี้ อันนี้ไม่ต้องซื้อ มีร้านเดียวเลย เอาเลย
จักบ้าโทยยังไงอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
อ๋อ
มีร้านเดียวที่แถมให้
ยานมัน ยานมันมีฮอดเฮิน
ฮอดบ้านไหน
คุณแลธาตุพนมผม
โอ้นี่ว่าอยู่ไกลไกลๆเนื้อ
ก็ละจ่ายก่อน แม่งด่า เฮ็ดบดบอล
หวานห้าสิบ ไหวไหมคะบอกไม่บอกก็มีจ้า ก่อนได้ค่ะ
ขายนโยบาย หนังครีม ข้าวจาน จานเท่าไหร่อันนี้นะ
อันนี้สองร้อยทางนี้ร้อยเดียวค่ะเป็นโลก็มีนะคะ
อืม
เนื้อวัวพลยังคำจ้ะร้อยเดียว
อ๋ออันนี้นะอันละร้อย
ติดมันก็มีนะคะ แยกให้เรียบร้อย โคขุนพลยังคำแดดเดียวจ้า ยกมาเลยค่ะ เหนื่อยอย่างงาน
ผักนะผัก
ล่ะ
เอาเอาจานหนึ่งเอาจานไหนก็ได้
จ้า
อาจารย์ไหนคะ เนื้อหมูก็มีนะจ๊ะ ยิดเอาบนเนื้อหมูนะ ของห้าสองร้อยดีเลย เป็นนี่ยิดนะ
เอาถ้าเป็นถุงอันนั้นด้วยสะ
โลนึงค่ะสี่ร้อยห้าสิบ
โลนึงจ้ะ
โอ้
น้ำมันเล็ก ขอบคุณค่ะ
ผักคือหลายๆแทนนี่นะ
จ้าสุดยอดจ้ะร้านนี้นะ หกขีดจ้ะ อันนี้ก็โล
มันไม่สดจ้า
ว้า
สิบบาทเก้าบาทเห็ดมาใหม่ๆยังนอนอยู่
เฮ็ดบดในกล่องฮัลโหลสะ
ห้าสิบจ้ะ
ไม่สดด้วย
แกะม้วนห้าสิบหวานก็ห้าสิบอ่อนๆเลยสดๆ
อันนี้กล่องห้าสิบบอก
ห้าสิบ เก็บมาเมื่อนี่ยายลำลองสดใหม่ก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ
เอาเห็ดบดกองหนึ่ง
กล่องไหนเลือกมาเลย
คือกันเบอร์ทันละมาเอาเลย
แม่นคือกันจ้า เดี๋ยวได้ยายรอหนูแป๊บนึงจ้ะ ค่ะเหลือเด้อ ยายกล่องไหนจ้า
ไหวเพื่อนนะปอกเรียบร้อย เออซื้อข้าวโพดก่อน
ได้ค่ะ เหลืองสีขาวคือกัน ตัวนี้เหลืองตัวนั้นขาว
อันนี้สามสิบบาท
จ้าทางนั้นยี่สิบห้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เต็มก็แวะตลาดบายพาสสกลนครนะก็ก็ซื้อได้ซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องจ๋าได้ซื้ออันเฮ็ดบดเมื่อให้แม่นะคะเฮ็ดบดแล้วก็เนื้อแห้งแล้วก็อหย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วซื้อ ก็ได้หลายอันหลายอย่างอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เต็มก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปวันต่อไปนะคะ ตอนนี้คือฮ้อนแล้วก็เมื่อยนะคะพี่เต็มก็สิมุ่งหน้าสู่ธาตุพนมแล้วก็สิกลับเมื่อพักเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามพี่เต็มเนาะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องจ๋าแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไปวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย